สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พบกันที่นี่กับ Miss Grand Pageant Insider วันนี้พี่ลนาเจอกับคุณคุณอีกแล้วนะฮะ วันนี้เป็นเรื่องราวอะไรนั้นหรืออ่าวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Miss Grand International คนแรกของเรานะครับ นั่นก็คือ Janelee Charparro สาวสวยจากประเทศปวยโตริโกนั่นเอง ถือว่าเป็น the first and ever Miss Grand International เลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่าเธอเป็นคนแรกของเวทีการประกวด Miss Grand International วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวเส้นทางก่อนที่เธอจะมาเป็นผู้ชนะของ Miss Grand International แล้วก็ความรู้สึกของพิลนาที่มีต่อ Janelee Charparro ว่าจริงๆแล้วเราสัมผัสเธอแล้วเธอเป็นคนอย่างไรนะฮะ โอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยจ้ะ โอเคครับ อย่างที่บอกกันไปวันนี้เราจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Janelee Charparro Miss Grand International คนแรกของเรานะครับ ซึ่งนะฮะเวทีน้องใหม่ที่เธอได้เป็นผู้ชนะนะฮะแล้วก็ครอบครองมงกุฎในปี สองพันสิบสาม เอ๊ะทำไมเธอถึงตัดสินใจมา เพราะว่าก็เป็นเวทีน้องใหม่ด้วย ยังไม่มีใครรู้จักเลยเนาะวันนี้เรานะฮะมีการรวบรวมเรื่องราวของ Janelee Charparro มาเล่าสู่กันฟัง มาทำความรู้จักกับเธอกันว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยเป็นคนที่ไหนหรืออะไร เป็นคนที่ไหนนี่ฉันพูดเหมือนกับอยู่แถวจังหวัดเชียงใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> เอออ่ะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของ Janelee Charparro กันละกันนะฮะสำหรับ Janelee Charparro ก็เป็นนางแบบเป็นนางงามสาวนะฮะสาวสวยนะฮะจากประเทศปวยโตริโกอยู่ที่เมืองบาเซโลเนตานะฮะซึ่งเธอเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับซึ่งก่อนที่เธอจะมามงนะฮะเป็นผู้ชนะเลิศในเวที Miss Grand International นี้นะฮะซึ่ง Janelee Charparro เคยร่วมการประกวด Miss Mundo Puerto Rico หรือ Miss World Puerto Rico ในปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งเธอเองนะฮะก็ได้ เข้าท็อป ห้า นะฮะ ตอบคำถามด้วยนะฮะโอ้โหคนก็เชียร์นางเยอะอยู่เหมือนกันนะก็แบบว่าเออมีการเชียร์แล้วก็แบบว่าเสียงดังกรี๊ดวีดวาดเยอะอยู่อันนี้นางก็สวยจริงๆนะเอาดีๆเราก็ดูแล้วเออนางสวยนะแต่ปรากฏว่านางไปไม่ถึงมงนะฮะนางได้มากที่สุดก็คือรองอันดับหนึ่งซึ่งในปีนั้นนะฮะคนที่ชนะก็ชื่อว่าอแมนดาบิลาโนบานะฮะผู้ชนะจากเมืองซานฮวนนั่นเองนะฮะก็ในตอนนั้นเนี่ย Janelee Charparro ก็เป็นคนที่เป็นตัวแทนของบ้านเกิดของเธอเองก็คือบาโซโลเนตานะฮะ และในปี สองพันสิบสอง เนี่ยปรากฏว่าที่ประเทศเปอร์โตริโกงดการจัดประกวด Miss Mundo Puerto Rico เขาก็เลยมีการแต่งตั้งให้คนที่จะไปประกวดที่ประเทศมองโกเลียนะครับในวันที่ สี่ เมษายนปี สอง พันสิบสอง นะครับเขาก็ได้แต่งตั้งให้ Janelee Charparro เนี่ยเป็นคนประกวดในปี สองพันสิบสอง นั้นในการเป็นตัวแทนของประเทศปวยเตริโกที่จะต้องเดินทางไปที่ประเทศมองโกเลียนะครับในปีนั้นของไทยน่าจะเป็นณฉัตรวานิซ่าเมืองโคตรนะฮะแล้วก็คนที่มงนะฮะเออเจ้าภาพมงเด้อเธอเป็นคนจีนนะฮะนั่นก็คือวีเวิร์นเสียจากประเทศจีนนั่นเองนะฮะก็เขา Janelee Charparro เนี่ยได้ เข้า top สามสิบ ก็จอดอยู่แค่นั้นไม่ได้เข้า top สิบห้านะฮะแต่ว่านางก็สวยนะออกมาแวบๆนะฮะเราก็เห็นแป๊บๆอะไรเงี้ยไม่ได้เห็นเยอะเท่าไหร่นะฮะแล้วก็นะฮะ Janelee Charparro ก็ ไม่ได้ประกวดต่อเนาะแต่ปรากฏว่า เอ็น ดี ของเปอร์โตริโกในตอนนั้นเนี่ยก็แบบว่าเออฉันมีเวทีใหม่อยากให้เธอไปลองลงประกวดได้ไหมเวทีนี้ชื่อว่า Miss Grand International เขาจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยอ่ะเธอเขาจัดขึ้นปีนี้เป็นปีแรกปี สองพันสิบสาม เนี่ย เออเจลีก็บอกว่าจะดีเหรอเธอฉันก็รูปร่างไม่ค่อยดีฉันก็ไม่ได้แบบฟิตซ้อมไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ออกกำลังกายอะไรฉันหุ่นไม่ค่อยดีหรือเปล่าไม่เป็นไรฉันว่าเธอสวยนะเธอลองไปดูไม่เป็นไรไปหาประสบการณ์ละกันอย่างน้อยๆก็เป็นเวทีน้องใหม่เวทีเขาเรียกว่าเกิดขึ้นน้องใหม่เนาะไม่เป็นไรหรอกไปลองลองดูเออนะฮะปรากฏว่า Janelee Charparro เนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางมาประกวดที่ประเทศไทยของเรานะฮะซึ่งเจนาลีก็ ถือว่าเป็นคนที่แบบว่าสวยนะเออเป็นคนที่แบบว่า แฟนนางงามจับตามองว่าเออก็เป็นตัวเก่งอีกหนึ่งคนนะฮะสำหรับพี่ลานาเองตอนนั้นจะถามว่าเข้าสู่วงการนางงามในการดูนางงามไหมก็ยังไม่เท่าไหร่ก็ดูบ้างไม่ดูบ้างอะไรแบบนี้แต่มีโอกาสเห็น Janelee Charparro ครั้งแรกที่ห้างพรอมเมนาดาเชียงใหม่นะฮะในรอบการประกวดชุดประจำชาติ Best National Costume Round นะฮะปรากฏว่านะโอ้โหคนนี้สวยจังชุดประจำชาติก็เซ็กซี่มากๆเลยเนาะสามารถถอดออกเป็นสองชิ้นได้ถ้าถอดกระโปรงข้างหลังออกกลายเป็นชุดว่ายน้ำวันพีซเลยแล้วเธอก็เข้าเข้ารอบนะฮะชุดว่ายน้ำไม่ใช่เข้ารอบชุดประจำชาติเหมือนกันนะฮะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอ Janelee Charparro เนาะเพราะว่าตอนนั้นเขาไปเก็บตัวที่เชียงใหม่ด้วยไงเขาก็จะเที่ยวในเชียงใหม่นะฮะดูอะไรที่สันกำแพงอะไรแบบนี้ที่ทำร่มทำร่มกันนะฮะและนะฮะในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็เป็นวันที่เขาเรียกว่าเป็นรอบ final เนาะแต่เราดูผลงานจากอรอบที่ผ่านมาเนี่ยเออเขาก็สวยจริงๆเนาะแต่อาจจะอย่างที่เธอบอกเธออาจจะคิดว่าเธออวบไปนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ฟิตร่างกายเท่าไหร่แต่ก็แบบว่าอืมดูมันจาเลดูมากเลยนะเธอว่าป่ะโอ้โหแบบ คือแบบว่าอึมมากเลยอะแล้วก็สวยดีสวยจริงๆนะฮะแล้วก็ตีคู่มาพร้อมกับชานเทลมาร์ติเนสนะฮะซึ่งเป็นสาวผิวสีนะฮะหุ่นบางนะฮะจาก ประเทศโดมินิกันรีพับลิกนั่นเองโอ้โหแฟนนางงามก็เชียร์สองคนนี้ว่าใครมงก็ได้นะในตอนนั้นนะฮะจนอย่างที่บอกไปนะฮะวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสิบสาม เนี่ยก็มีการจัดการประกวดในรอบ final นะฮะที่เมืองทองธานีนะฮะก็ นางก็เข้ารอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงจับมือสองคนสุดท้ายนะฮะกับ ชานเทลมาติเนสจากโดมินิกันรีพับลิกจริงๆนะฮะและในที่สุดนะฮะเธอก็ เป็นผู้ชนะคว้ามงกุฎคนแรกเลยนะครับของ Miss Grand International นะฮะ First and ever Miss Grand International นะฮะเออแอบพูดภาษาอังกฤษได้แค่นี้แหละ <laughs> และสำหรับนะครับอรองนะฮะรองอันดับสองเนี่ยก็จะเป็น จากสโลวักรีพับลิกนะครับรองอันดับสามจากประเทศฟิลิปปินส์และรองอันดับสี่จากออสเตรเลียนะฮะถือว่าวันนั้นแฟนนางงามก็แบบว่าเออสมมงสวยจริงนะฮะมีความปังนะฮะไม่มีดราม่าแต่อย่างใดนะฮะ Janelee Charparro ก็จะต้องอพำนักอยู่ในประเทศไทยของเราเป็นเวลาหนึ่งปีเช่นเดียวกันนะจ๊ะสำหรับ Janelee Charparro เนี่ยก็ต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจนะฮะซึ่งก็หลายๆประเทศเลยทีเดียวนะฮะอย่างเช่นที่ประเทศเมียนมานะฮะไปร่วมการประกวด Miss Golden Land เมียนมาเพื่อที่จะไปร่วมมอบมงกุฎนะครับให้กับ คนที่เป็นผู้ชนะในตำแหน่งนั้นซึ่งเขามีหลายตำแหน่งใช่ไหมคนที่เป็นตำแหน่งแกรนเนี่ยก็จะได้เดินทางมาประกวด Miss Grand ที่ประเทศไทยซึ่งในงานนั้นรู้สึกว่าจะเจอมุดย่านะฮะมุดย่าคือ Miss Supranational ที่เป็นคนฟิลิปปินส์ไงเออที่กุ้งธัญพรอยากจะประกบตอนที่มา Miss Grand Thailand แต่ว่าไม่มาเออกุ้งบอกว่าอ้าวทำไมไม่มาอุตส่าห์จะประกบซะทีเดียวเนาะแล้วก็นะฮะไปอ่า ไปงานที่ประเทศฟิลิปปินส์นะฮะ Miss Grand International Philippines สองพันสิบสี่ ที่จัดขึ้นนะฮะ โดยมีสาวสวยรองอันดับสามมาต้อนรับ นั่นคืออาลีฟอบส์นั่นเองนะฮะ ก่อนที่ว่า เวทีนี้จะไม่ได้จัดนะฮะ ไม่ได้รับสิทธิ์ก่อนที่จะเข้าไปสู่บินีบินิงฟิลิปปินัสเนาะนะฮะ แล้วก็เดินทางไปที่ประเทศนี้เลยเซาท์ซูดานนะฮะ เซาท์ซูดานก็เป็นประเทศที่แบบว่า เขาต้อนรับดีมากเราเห็นแล้วเราเห็นถึงความเป็นนางงามจริงๆอ่ะมีเด็กมาต้อนรับทักทายเด็กๆนู่นนั่นนี่โอ้โหมีคนมาต้อนรับเพื่ออ่าร่วมนะฮะมอบมงกุฎนะฮะในการที่อ่า ให้ผู้ชนะนะฮะจากประเทศเซาท์ซูดานเพื่อเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวด Miss Grand International ในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับสำหรับนะครับอนอกนั้นก็ยังมีหลากหลายประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศของตัวเองนะฮะปอร์โตริโกก็เดินทางออกสื่อสัมภาษณ์ในโทรทัศน์ในฐานะที่บ้านเขาก็ชอบดูนางงามเหมือนกันนะเนาะเขาก็แบบว่าเออไปออกสื่อสัมภาษณ์นู่นนั่นนี่นะฮะแล้วก็นอกจากนั้นยังไปเยือนประเทศกัมพูชาอีกนะครับตอนนั้นก็ไป ดูพิพิธภัณฑ์นะฮะทุ่งสังหารนะฮะแล้วก็ที่ เขาเรียกว่าไงพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะฮะก็ เห็นถึงความรุนแรงของสงครามเนาะคงได้เห็น วี ที อาร์ ที่ Janelee Charparro ได้พูดนะฮะอำลาตำแหน่งที่จะขึ้นอยู่ด้านหลังนั่นเองนะฮะนอกจากนั้นก็ยังไปที่ประเทศมาเลเซียนะฮะอียิปต์นะฮะสิงคโปร์นะฮะแล้วก็ปฏิบัติภารกิจที่ประเทศไทยของเราด้วยนะครับและหนึ่งปีผ่านไป Janelee Charparro ก็เป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่โดยสมบูรณ์นะฮะแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งฉากเนาะที่จะประกวดเนี่ยก็คือเป็นฉากที่เปิดตัวสำหรับ Miss Grand International สองพันสิบสี่ นะครับก็เป็นฉากที่สุโขทัยนะฮะที่ถือกระทงนี่แหละโอ้โหสวยจับจิตจับใจมากเนาะคือนางก็สวยตั้งแต่วันที่เขา Press Conference Miss Grand International สองพันสิบสี่ แล้วที่สนามบินสุวรรณภูมิอ่ะคือแบบอู้ยสวยมากสวยปังใส่ชุดสีเขียวเนี่ยคือดีมากๆเลยนะฮะและนะฮะก็ถึงวันที่เธอต้องอำลาตำแหน่งแล้วนะครับก็คือในค่ำคืนของอ่าการประกาศผล Miss Grand International สองพันสิบสี่ เธอก็ได้ออกมาเดินออกมาโอ้โหพร้อมชุดสีเหลืองทองสวยมากๆนะฮะพร้อมกับกล่าวความรู้สึกความในใจว่าตัวเองดำรงตำแหน่งหนึ่งปีรู้สึกอย่างไรได้ทำอะไรบ้างและด้านหลังของเธอนะฮะก็จะเป็น เรื่องราวที่เธอเคยร่วมการเดินทางไปยังประเทศต่างๆกับกองประกวด Miss Grand International นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีภาษาไทยนะฮะเพิ่มเติมในตอนสุดท้ายขอบคุณประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์เออเรายังจำนี้ได้อยู่นะฮะก็เป็นการที่กล่าวอำลาตำแหน่งโดยการกล่าวสดๆนะฮะไม่เหมือนเวทีอื่นๆที่เดินเดินออกมาแล้วแล้วก็อัดเสียงใช่ไหมแล้วก็โบกมือแล้วก็ให้เสียงนั้นเล่นไปตามการ การเดินของเราบนเวทีแต่นี่พูดสดเลยจ้าอ่าก็เป็นที่กล่าวขวัญละเออว่าเวทีมิสแกรนด์ก็พูดสดโน่อะไรอย่างนี้นะครับและสำหรับเนาะอ่าก็จะเป็นอีกซีนหนึ่งที่เป็นซีนประทับใจของใครหลายๆคนนะฮะนั่นก็คือการคืนมงกุฎนะครับซึ่งแบบว่าตอนนั้นหลายๆคนต้องเสียน้ำตากับซีนนี้ไปเลยทีเดียวเพราะว่ารู้สึกว่าบีบหัวใจมากๆนะฮะเพราะว่าจะมีการคืนมงกุฎนะฮะโดย President นะครับของเรานั่นเองนะฮะก็คือคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลแล้วก็จะมีการ ถอดมงกุฎคืนใช่ไหมแล้วก็มอบมงกุฎที่เป็นของที่ระลึกให้กับผู้ชนะในปีก่อนนั่นเองนะฮะก็จะเป็นอีกซีนหนึ่งที่หลายๆคนแบบว่ารู้สึกประทับใจแล้วก็โอ้มิสแกรนด์เขาปังเด้อเขาแบบว่า มีซีนแบบนี้ด้วยที่อื่นไม่มีนะฮะและจะว่าไปแล้วเนี่ยพี่ละนาสังเกตดูแล้วเนี่ยฮะเจนารีเนี่ยเขาก็มีการไปร่วมมอบ มงกุฎให้กับผู้ชนะในปีต่อๆไปอย่างเช่นปีแรกเลยก็มอบให้ลีกาเซียใช่ไหมเออเพราะว่าตอนนั้นประกวดที่ประเทศไทยใช่ป่ะอ่ะใช่นะครับแต่สองพันสิบห้าเนี่ยร่วมเป็นกรรมการไงเลยเลยไม่ได้ขึ้นมอบด้วยนะฮะแต่สองพันสิบหกเนี่ยเขาก็ไปร่วมมอบนะฮะถือมงไปให้แคลร์อลิซาเบธพาร์เกอร์ที่สหรัฐอเมริกาเนาะมอบมงให้กับอริสกาปุตรีเปอร์ติวีนะฮะแล้วก็ในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะก็ขึ้น ร่วมเชิญมงกุฎเช่นเดียวกันนะฮะโอ้โหเขาไปเป็นขบวนเลยเนาะสำหรับ Miss Grand Family ไม่ว่าจะเป็นเจนลีลีกาเซีย แคลร์นะฮะเออเขาก็เชิญมงกุฎให้อริสกาเพื่อมอบให้กับมาซิมาโอ้ยพูดผิดอีกแล้วมาเรียโฮเซลอร่าจากประเทศเปรูนะฮะก็ในปี สองพันสิบแปด ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ไปที่ประเทศพม่านะฮะเราก็มีโอกาสได้คุยกันได้เจอกันนะฮะถ่ายรูปด้วยกันว่าโหเธอแบบสวยจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ร่วมมอบมงกุฎด้วยนะครับร่วมมอบมงกุฎให้กับ คาร่าโซซานะฮะเชิญมงกุฎให้กับ มาเรียโฮเซลอร่าเพื่อมอบให้คาร่านะฮะที่ประเทศเมียนมาในปี สองพันสิบแปด แต่ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเธอท้องอยู่ด้วยแล้วก็ที่ประเทศเวเนซุเอลาในตอนนั้นอาจจะเดินทางไม่สะดวกอะไรแบบนี้นะฮะปีนั้นก็เลยมีแต่คาร่าโซซาไปคนเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะฮะก็แม้ว่าจะไม่ได้มานะฮะแต่ควีนนะฮะก็มาในรูปแบบของออนไลน์กรรมการออนไลน์กดคะแนนสดๆกันเลยพร้อมกับควีนอีกสี่คนนะฮะอาริสกาลีนะฮะมีคาร่านะฮะแล้วก็มาเรียด้วยนะครับสำหรับนะฮะส่วนตัวแล้วนะครับก็ถือว่าเจนลีเป็นคนสวยเนาะนะฮะคือแบบว่าเขาเรียกว่านางนางเป็นคนที่พร้อมมากๆในเรื่องของการแต่งหน้าทำผมการเจอแฟนนางงามการเตรียมตัวบ้านเขาเนี่ยคือ born to be queen จริงๆเพราะว่าเขามีการที่แบบว่าเออเตรียมตัวได้ดีเสื้อผ้าหน้าผมแต่งหน้าเองอะไรเองได้หมดนะฮะพร้อมตลอดเวลาฟาร่ามาปังมาเต็มตลอดเวลานะฮะแล้วก็นางเป็นคน friendly มีความสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส อ่าแล้วก็ไม่ว่าจะให้ทำอะไรเดินทางไปไหนก็ไม่ค่อยได้แบบอิดออดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเดินทางไปประเทศอะไรต่างๆเธอก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็ จากการที่เราได้สัมผัสกับเธอเนาะอย่างที่เธอเป็นคนแบบน่ารักมากๆฮะยิ้มแย้มแจ่มใสได้ดีเลยทีเดียวเราก็รู้สึกว่าเออคนนี้แบบเหมาะกับการเป็นนางงามมากๆเนาะแล้วก็ปัจจุบันนะฮะสำหรับ Janelee Charparro ก็แต่งงานนะฮะกับหนุ่มหล่อโอ้โหสามีคือหล่อมากแฟนๆก็แบบว่าเฮ้ยฉันชอบเขาฉันรักเขาแล้วก็มีลูกสาวนะฮะในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ ไล่ๆกันมาเลยทีเดียวนะฮะสาวน้อยวาเลนติน่าลูกสาวคนล่าสุดของเธอนั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆนะฮะที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะฮะกับประสบการณ์ที่ได้ เจอกับ ควีนคนแรกของ Miss Grand International แล้วก็เรื่องราวความเป็นมาของ Janelee Charparro ฮะขอบคุณทุกคนที่นั่งดูจนมาถึงวินาทีนี้แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตาม Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Miss Grand Pageant Insider เล่าเรื่องราวต่างๆด้วยก็แล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามดูที่นี่ครับยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณจริงๆรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับ